สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับแหมแต่งตัวสวยนะเนี่ยเชิญครับผมเชิญเชิญเชิญ น่าจะหมดแล้ว
วิน ข้างในแขกเยอะมากเลยอะไปช่วยกันหน่อยดิ
โอ๊ยพี่วินปวดหัวเจ็บจี๊ดเลยอ่ะโอ๊ย
เป็นอะไรมั้งมันแบม เฮ้ยโทษทีว่ะแบมไม่ค่อยสบายอ่ะเดี๋ยวต้องรีบพาไปหาหมออ่ะ
งั้นแกก็พาแฟนไปหาหมอก่อนก็ได้ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เออเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวรีบมานะ
อ๋อโอเคโอเค
ปวดหัวมากเลยอ่ะ
ค่อยๆเดินนะครับ
ไหวไหมเนี่ย
นี่ไง โอ๊ยดูดิวินเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ ไอสองคนนั้นมันทำบุญด้วยเลยวะทำไมคนให้เงินมันเยอะจังอะลองนับดูดิน่าจะเท่ากับเงินเดือนทั้งปีที่เราสองคนหามาได้เลยอะ
นั่นน่ะดิแต่เสียดายอย่างเดียวอ่ะอดกินของที่งานแต่งเลยอ่ะในงานมีแต่ของอร่อยๆน่ากินทั้งนั้นเลย
อย่าลืมสิ ว่าตอนนี้เรารวยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหูฉลาม หรือกุ้ง lobster หรือว่ากินได้ทั้งนั้นเลยแบม รวยแล้วเว้ย
แต่งงานทีนึงเหนื่อยเป็นเดือนนี่มันจริงเนาะ
แต่ก็ดีแล้วแหละที่งานลุล่วงไปด้วยดีอ่ะ งั้นเราช่วยกันเก็บของกันดีกว่าเนาะจะได้ไปพักผ่อนเร็วๆ เฮ้ย ทำไมกล่องเบาขนาดนี้อ่ะ เฮ้ยแล้วซองมันหายไปไหนหมดอ่ะ
พัด ดูนี่สิ
เฮ้ย ทำไมเกิดเรื่องแบบนี้อ่ะ งั้นพลอยรอพัดอยู่ตรงนี้ก่อนนะพัดเข้าไปเช็คกล้องวงจรปิดก่อน
เป็นไงบ้างอะพัด
พัดเข้าไปเช็คกล้องวงจรปิดแล้วอะ ไม่มีใครมีพิรุธอะไรเลยอะ
งั้นแสดงว่า คนทำเนี่ยต้องคิดมาอย่างดีแล้วแน่เลยอะ
งั้นเอางี้นะ เดี๋ยวพัดจะไปเช็คกล้องวงจรปิดรอบๆภายในงานพลอยรอพัดอยู่ตรงนี้ก่อนนะ ถ้าไม่มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเราเข้าไปแจ้งตำรวจกัน รอพัดอยู่ตรงนี้นะ
วะเนี่ย
ไอ้พัด ไอ้พัด เกิดอะไรขึ้นวะเล่าให้ฟังหน่อยดิ ใครมันคนเอาไปวะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เช็คดูกล้องวงจรปิดแล้ว ก็ไม่เห็นใครมีพิรุธอะไรเลยว่ะ
มันจะเป็นไปได้ยังไงวะ มันต้องเป็นพนักงานที่โรงแรมแน่เลยวะเพราะฉันเห็นมันเดินผ่านหลายรอบมากอะ เดี๋ยวฉันจัดการให้
เฮ้ยวิน ใจเย็นก่อน ตอนนี้เรายังไม่มีหลักฐานอะไรเลย ฉันว่าเราอย่าไปพูดสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนั้นเลยว่ะ
ทำไมไม่ล็อกประตูบ้านแปลกๆอ่ะ
ค่ะแม่ ตอนนี้ซองเงินในงานแต่งเนี่ยหายหมดเลยค่ะ แต่แม่ไม่ต้องห่วงนะคะ พลอยยังมีทองอีก50 บาทที่พัดเขาซื้อให้เป็นของขวัญวันแต่งงาน เดี๋ยว ถ้าพัดเขากลับมาเนี่ย พลอยว่าจะเอาไปเข้าเซฟอะค่ะ
ทำไมประตูไม่ล็อกวะ ฮะ อะไรของเธอเนี่ย
คือฉันน่ะได้ยินพลอยมันคุยโทรศัพท์กับแม่ใช่ไหม บอกว่ายังมีทองอีก50 บาทอยู่ที่ห้องนั่งเล่น
จริงเหรอ แล้วจะรออะไร ห้องนั่งเล่นไม่น่ามีที่ซ่อน ไปดูตรงนู้นดีกว่า อยู่ไหนวะ
หาอะไรวะ
ก็หาทองไง
หมานี่
พัด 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 โอ๊ย
วิน
คิดว่าฉันจะเก็บทองไว้ที่นี่จริงๆเหรอ
เออ ฉันว่าเราเข้าใจผิดกันแล้วนะ คือวินอะปวดท้องก็เลยมาที่ห้องแกเพื่อจะขอเข้าห้องน้ำแค่นั้นเอง
โอ๊ยปวดท้องอ่ะ
มึงเลิกตอแหลได้แล้ว นี่มันแค่กับดักจับโจร ทองอะ ไม่มีจริงหรอก
ตอนนี้ฉันรู้แล้วนะ ว่าใครเป็นคนขโมยซองในงานแต่ง แบมมันทำอะไร เฮ้ย นี่มันงานแต่งแล้วนี่ เฮ้ย นี่ ซองงานแต่งเราด้วยอ่ะ ฉันมีหลักฐานหมดละ มีอะไรจะแก้ตัวอีกไหม
พัด อย่าแจ้งตำรวจเลยนะเว้ยพัดถือว่าเห็นแก่คำว่าเพื่อนนะเว้ย เราสองคนไม่ได้ตั้งใจอ่ะเราแค่ไม่มีเงินแล้วก็อยากรวยเหมือนแกแค่นั้นเองอ่ะ
ใช่
มึงอย่าเอาความจนมาอ้างเลย แขนขามึงก็มีทำไมไม่ออกไปทำงานเองอะ วันๆเอาแต่เที่ยวเอาแต่รักสนุก และที่สำคัญไปกว่านั้น คือมึงขโมยของของเพื่อน กูว่าเรื่องนี้ ต้องให้ตำรวจจัดการแล้วว่ะ เชิญเลยครับคุณตำรวจ
เฮ้ยปล่อย โอ้ย ปล่อยกู